หลวงพ่อวิชิต ปริมุตโต
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ หลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
อายุ70 ปีกับเดือนกว่า
70 ปี อ๋อค่ะ หลวงพ่อก็อายุ 70 ปีแล้วนะ
มันตึงบ่าไหลขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ ศีรษะนี่บวม
อืม
มันจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะ
อ๋อ ค่ะ ทรมานมากไหมคะ
มันทรมานมาก
อื
โอ้ทรมานคิดว่ายังไงก็
มค่ะ
คงจะหายากเพราะว่าไปหาหมอสองหมอสามหมอ
ค่ะ
มันก็ไม่ดีขึ้น ที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
แล้วทำไมถึงมั่นใจว่า KO จะช่วยให้อาการของหลวงพ่อดีขึ้น
คือ ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็คิดว่า
ค่ะ
ลอง เห็นว่ามันเหมือนกับ ที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้นก็เลย
อืม
มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็นเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่าเคสที่เขาออกไปสื่อไป
อาจจะ
หลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัวปวดหัว
ใช่ ใช่
ไมเกรนใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยตัดสินใจลองทาน
ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลง
โอ้
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีที่เป็นคน
อ๋อ
ปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะหลายๆเสียงนะคะ หลายๆบางคนเนี่ยที่ดูคลิปอยู่หลายๆคนก็จะมองว่า เอ๊ะปุ๊กอะไปจ้างหลวงพ่อมาเท่าไหร่ หลวงพ่อได้ค่าจ้างเท่าไหร่ เดี๋ยวหลวงพ่อช่วยยืนยันนิดนึงนะคะว่าเราไม่มีการว่าจ้างใดๆทั้งสิ้น
อันนี้ไม่มีการว่าจ้างนะเพราะว่าหลวงพ่อเคย
ค่ะ
ทานยาตัวนี้มาแล้วได้ผลก็อยากจะเผยแพร่ ว่าของดีไม่อยากจะเอาไว้ทานคนเดียวอยากจะให้คนที่เป็น เหมือนหลวงพ่อนี่
ค่ะ
ไปทานแล้วจะหายไม่จะได้บุญต่อๆกันไป
ค่ะ
คือว่าหลวงพ่อก็เป็นคนคนหนึ่งเป็นพระสงฆ์องค์หนึ่งที่ จะเผยแพร่บุญให้กับญาติโยมที่ มีความเจ็บปวดเหมือนกับหลวงพ่อแล้วจะได้คงจะ
อืม
ได้ทานตัวนี้แล้วก็คงจะหาย
อืม
หลวงพ่อไม่ได้รับตังค์จากใคร หลวงพ่อเห็นว่ามันดีก็ว่าดี
อื ม ค่ะ
จะมาจ้างมันก็ไม่ใช่หลวงพ่อไม่ใช่เป็นพระที่ ต้องการเงินเพราะว่าหลวงพ่ออยู่นี้เนี่ยเป็นพระปฏิบัติ ไม่เคยได้ใช้เงินไม่เคยได้ จับเงินแต่ละวันไม่เคยได้ใช้เงินเพราะว่าจิตนิมนต์อะไรก็ไม่มี
อืม ค่ะ
เป็นพระที่ปฏิบัติจริงๆ
อืม
ปฏิบัติเคร่งเช้าสายบ่ายเย็นนั่งสมาธิเท่านั้น
ค่ะ ถ้ามีคะแนนให้ KO สัก10คะแนนหลวงพ่อให้เท่าไหร่คะ
โอ้ให้มากเกิน10เลย
โอ้โห สุดยอดมากเลย